กลับมาช่วงนี้นะคะให้น้องช้างได้ทำนายทายทักกันสักนิดนึงนะคะไหนๆได้เล่าที่มาที่ไปแล้วว่าความสนใจของน้องช้างกับเรื่องของการมาเป็นคนดูดวง หรือว่าศึกษาโหราศาสตร์เนี่ยเกิดขึ้นมาได้ยังไง
ครับ
ก็จะเห็นว่าศึกษาเยอะมากนะคะจนปัจจุบันเนี่ย
มีตำราหลายเล่มด้วย
ก็มีหลายๆคนที่อยากให้น้องช้างดูดวงให้ทั้งที่โรงเรียนคุณครู
และที่นี่
และที่นี่ได้ข่าวว่าเมื่อกี้ทีมงานให้ดูไปเรียบร้อยแต่ให้คนดูได้ดูบ้างก็แล้วกันนะก็เลยให้ดูหน่อย 12 ราศี
ครับ เราดูภาพรวมเนาะไล่ราศีกัน
ค่ะ
คือผมบอกก่อนฟังว่าปฏิทินผมใช้ในการวางตำแหน่งดาวจรเพื่อพยากรณ์เนี่ย
ครับ
ไม่ใช่ปฏิทินระบบสุริยะเหมือนของนักโหราศาสตร์ทั่วๆไป
ค่ะ
ที่ใช้อยู่ 90% ทั่วประเทศไทยแต่ผมใช้ปฏิทินระบบดาราศาสตร์
อืม
อืม
คือปฏิทินที่บอกดาวจริงๆท้องฟ้า
ค่ะ
แล้วเนี่ยมันจะส่งอิทธิพลกับคนเกิดแต่ละราศี
ค่ะ
ที่มันจะตรงนะครับ
ตรงมากกว่าใช่ไหมคะ
จะตรงมากกว่านะครับ
ค่ะ
ผมได้ราศีแรกก็คือราศีเมษเราจะเริ่มจากราศีเมษก่อนนะครับคนราศีเมษเนี่ยช่วงนี้การเงินไม่ดี
ค่ะ อืม
นะเพราะว่าดาวคู่ศัตรูคือดาวอาทิตย์กับดาวอังคารกุมกันในราศีเมษ
ค่ะ
และจะมีการแตกหักเรื่องเงินมีการใช้จ่ายสูญเสียเรื่องอุบัติเหตุ
อืม ครับ
รถราพาหนะงานซ่อมรถซ่อมบ้านราศีเมษนะครับแล้วก็มีการแตะเราเรื่องคู่ด้วยในช่วงนี้ความรักก็ต้องระวังสักนิดนึงนะครับ
อืม อ๋อ ครับ
ใช้ความนะใช้ชีวิตอย่างมีสตินะครับแล้วก็ให้ใช้เหตุผลในเรื่องของคู่จะดี
ค่ะ
อืม
ที่สุดคนราศีพฤษภเนี่ยโอ้โหมีเกณฑ์มีอุบัติเหตุเด่นที่สุดนะครับใน 12ราศีช่วงนี้ช่วงเดือนนี้เลย
อ๋อ ครับ
อืม
เพราะมีอาทิตย์อังคารคู่ศัตรูกุมลัคนามันก็มีเกณฑ์ที่มีอุบัติเหตุมีเกณฑ์ที่จะถูกรถชน
ค่ะ
อืม
มีเกณฑ์ที่จะเกิดการแตกหักอะไรบางอย่างวิธีการแก้ไขคือไม่ประมาท
ค่ะ
จะดีที่สุดนะครับคนราศีมิถุนอันนี้ต้องเรียกว่าราศีมิถุนนะครับไม่ใช่เรียก
อืม
มิถุน
เมถุน
อืม
คนที่เรียกเมถุนคือเรียกผิดเมถุนแปลว่าการเสพกามจริงอยู่นะฮะราศีนี้เนี่ยมันเป็นรูปคนคู่แต่มันไม่ได้ทำอะไรกันมันแค่ยืนกอดคอคู่กันเฉยๆ
ค่ะ
อ่า
มิถุน
แล้วต้องเรียกว่ามิถุนนะครับ ราศีมิถุนนี้เนี่ยมีดาว4 5 6กุมลัคนาเขาบอกพระเคราะห์4งูรักเนี่ยจะให้โชค
ค่ะ
อืม
มีเลข4เลข5เลข6คือดาวพุธดาวพฤหัสดาวศุกร์อยู่ที่ลัคนาเองจะมีโชคลาภเพราะฉะนั้นอย่างงวดนี้อะไรนะถูกหวยถูกเบอร์อะไรโชคลาภแบบไม่คาดฝัน
ครับ ไอโด โชค
ค่ะ
นะครับ
ดี
พอราศีกรกฎเนี่ย ดวงอาจจะอาภัพสักนิดนึง
กรกฎ
เพราะว่าช่วงนี้พฤหัสบดีจรอยู่ในเรือนวินาศเพิ่งจะย้ายเข้ามาเมื่อวันที่31พฤษภาคมตามปฏิทินดาราศาสตร์
ทำไมอ่ะ อืม อ๋อ
นะครับถ้าเป็นปฏิทินสุริยะบอกย้ายที่29พฤษภาคม
ครับ
แล้วเนี่ยย้ายเนี่ยมันเข้าสู่ภพวินาศไม่ดีเลย
ไม่ดี
ไม่ดีเลยแล้วก็
ไม่ดีนี่ด้านไหนบ้างอะ
ไม่ดีผมให้ระวังเรื่องของช่วงนี้ถ้าระวังเรื่องของครอบครัว
อืม
เพื่อนฝูงด้วยจะนำปัญหามาให้นะครับก็คือว่าที่บอกแล้วว่าเพื่อนฝูงก็คือว่าอย่าเล่าเรื่องให้เขาฟังหมด
ครับ อืม
รู้จักป้องกันตัวเอง
อืม
save ตัวเองอีกชั้นหนึ่ง
อืม
ครับ
ถึงจะดีนะครับ
ค่ะ
คนราศีสิงห์คนราศีสิงห์เนี่ยโอ้โหช่วงนี้เข้ามาคำเพียงการทำงาน
อืม
ชีวิตจะต้องเกี่ยวพันกับเรื่องงานต้องลงมือทำงาน
งานเข้าอย่างเงี้ยเหรอ
ต้อง
งานเข้า
จะมีเกณฑ์คืออะไรต้องทำงานต้องออกแรง
ครับ
ช่วงนี้เนี่ย จะเอางานมาทำที่บ้านเยอะมากคนราศีสิงห์จะตั้งใจ
ค่ะ
บ้างานไปแล้ว
ทำงานเป็นคนบ้างานใช่นะครับแต่คน
อืม
แล้วดีไหมบ้างงาน
ราศีสิงห์เนี่ย แต่มันจะมีเกณฑ์แตกหักเรื่องงานด้วยเพราะมีเห็น
อ๋อ
อ๋อ
ไหมบอกมีดาวคู่ศัตรูจรอยู่นี้แล้วเนี่ยมันส่งผล เรื่องของการงานของคนราศีสิงห์ด้วยงั้นต้องระวังสักนิดหนึ่ง
ครับ อืม
คนราศีกัน
นี่แหละ
ดาวประจำตัวเขาก็จรเหมือนกันคนนี้ต่างคนนี้
ครับ
คนราศีสิงห์นี่คือทำงานแล้วทำแล้วไม่ได้เกิดผล
อ่า
ทำแล้วมันจะเหนื่อยฟรีๆ
ครับ
อืม
แต่คนราศีนี้ทำงานแล้วได้ยศได้ตำแหน่ง
โอ
นี่ไงราศีผม
้ กัน
คนราศีกันใช่ทำงานได้ยศได้ตำแหน่งเพราะว่าอะไร
ราศีเดียวกันนะ
เออ
พุธอยู่ตรงนี้พุธเป็นเกษตรตรงนี้คือพุธเป็นเกษตรและดาวประจำตัวเขาเป็นเกษตรในเรือนกรรมะเ
อ่า อ่าฮะ
อ่า
กษตรความมั่นคง
ค่ะ
ความอุดมสมบูรณ์กลุ่มดาวพฤหัสบดีแล้วดาวศุกร์เข้ามาตรงนี้อีกดาวศุกร์ตรงนี้ มันจะช่วยมาส่งเสริมให้ดาวมันเป็นดาวคู่ธาตุน้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยการงานจะมั่นคง
อ่า
อ๋อ
แต่ว่าก็ต้องตั้งใจทำงานมากๆ
ค่ะ
ครับ
ก็จะได้
ค่ะ
ทำแบบนั้นคนราศีตุล
ฟังไว้นะอ๋อย
จ้ะ
<laughs> คนราศีตุลเนี่ยเป็นราศีที่ผมห่วงมากในสองราศีนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเขาโดนดาวเสาร์กับราหูทับเขาเรียกดูเป็นดวงคาด
เออ
เขาเรียกว่าณระโสโร คาดของดาวเสาร์
ครับ
แต่มันก็มีบางคนก็อาจจะไม่โดนเพราะอาจจะโดนขึ้นกับว่าดวงของแต่ละคนด้วย ช่วงปลายปีเนี่ยคนราศีตุลเนี่ยไม่ดีเลย
อืม
เพราะจะเกิดอุปราคาขึ้นก็คือเกิดสุริยุปราคาจันทรุปราคาขึ้นในเรือนราศีตุลเพราะราหูอยู่ไหนจะเกิดคาดขึ้นตรงนั้น
ครับ
อืม
แล้วเนี่ยคนราศีตุลต้องช่วงปลายปีต้องระมัดระวังนิดนึง
ค่ะ
อืม
ใจเย็นการใช้ชีวิตแล้วก็มีสติให้มันคง
เออ ค่ะ อย่าง
ดูเหมือนดวงจะตกนะครับ
ขอนิดนึงอย่างน้องช้างช่วงเวลาเกิดเนี่ยบางที่เขาก็จะนับช่วงกลางๆเดือน
เออ
อย่างนี้ถ้าอย่างนั้นคุณโจจะ
ถ้าปฏิทินระบบผมเนี่ยเขาจะใช้การย้ายแบบวันที่ประเภทวันที่
ตก อ่า
อ่า
10กว่าๆใช่ไหมครับ
ค่ะใช่
อันนี้เป็นปฏิทินที่เขียนเมื่อกี้คือระบบสากล
ค่ะ
คือการเริ่มต้น
ก็จะคนละแบบกับที่เรากำลังพูดอยู่ใช่ไหมครับอ๋อ
คนละแบบกันจะใช้กันไม่ได้เพราะว่าแม้กันว่าถ้าเราเปิดตามหนังสือพิมพ์นิตยสารเขาแบ่งวันเป็น10วันที่10 กว่าๆเนี่ยอันนั้นจะใช้กับระบบดาราศาสตร์แต่ระบบนั้นเนี่ยเขาใช้ระบบอิงฤดูกาล
ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
อ่า
คือเขาเริ่มต้นราศีต่างกันเนื่องจากว่าเส้นแบ่งของซีฟ้าเนี่ย
อ๋อ เออ
เขาไปเริ่มเป็นจุดตัดไงแต่ของเราเริ่มจากราศีจริงๆนั้นจะแตกต่างกัน
ค่ะ เพราะฉะนั้นที่น้องช้างดูเมื่อกี้คือใช้แบบน้องช้างไม่ได้ใช้แบบที่เหมือนในหนังสือ magazine
ใช่ ไม่ใช้ตามใช่ก็คือ
อ๋อ
จะใช้ตามแบบระบบดาราศาสตร์ก็คือหาได้ตามหนังสือทั่วไปก็จะมีอยู่ตามมันก็มีการลงไว้อยู่ไม่ใช่ว่า
เออ อย่างราศีกันคือวันที่เท่าไหร่ถึงที่เท่าไหร่
ช่วง ที่ถูกต้องอะครับ
ราศีกันเนี่ย มันจะเป็นช่วงมาวันที่17กันยา
ค่ะถึง
ถึงประมาณวันที่17ตุลา
อืม
ประมาณนี้ประมาณนี้เป็นช่วงวันนี้
อ๋อ
ครับ
ล็อกไว้ประมาณนี้
นี่คือที่น้องช้างใช้ทำนาย
ใช่
อืม
ค่ะ
ประมาณนี้ คนบางคนที่บอกคนราศีตุลเนี่ยก็ต้องค่อนข้างจะระวัง
ระวัง
อืม
save ตัวนิดนึงต่อไปคนราศีพิจิกเนี่ยค่อนข้างจะ
อ่า ค่ะ
เหมือนกันมันไม่ค่อยมั่นคงพิจิกช่วงนี้จริงอยู่ คนราศีพิจิกเนี่ยถ้าลัคนาตัวราศีพิจิกเนี่ย ดาวประจำตัวเป็นประแต่ทางโหราศาสตร์เขาได้องค์เกณฑ์ครับ องค์เกณฑ์คือเมื่อมีดาวอังคารและราหูในลัคนาถือว่าได้กีตาเกณฑ์ฉะนั้นคนราศีพิจิกเนี่ยแม้จะเหนื่อยในช่วงนี้แต่เหนื่อยแล้วดี
ครับ อืม
อืม
จะมีชื่อเสียงจะเด่นดังจะมีเกียรติยศจะได้เหมือนกับว่าอะไรอะ ได้มีชื่อเสียงหอมฟุ้งกระจุงกระจายเพราะว่าอะไรผมเป็นคนลัคนาราศีพิจิก
ค่ะ อ๋อเนี่ยเสน่ห์ของฟุ้งกระจุงกระจาย
นะเห็นไหมอาคารเลยนะช่วงเดือนนี้
อืม
ก็จะเหมือนกับว่ามีเกณฑ์ดีๆขึ้นมาขึ้น
ค่ะ
อืม
มากมายคนราศีธนู ซบเซามามากเมื่อปีที่แล้วเพราะว่าพฤหัสบดีจรอยู่ในอาริ
ครับ
กรรมเก่าจะเล่นงานจะเหนื่อยจะมีโรคภัยไข้เจ็บมาหลายอย่าง
อืม อืม
พอตอนนี้เนี่ยกลับดีขึ้น
ครับ
คนราศีธนูเนี่ยช่วงกลางๆปีหรือช่วงปลายปีแล้วก็กลางประมาณช่วงต้นปีหน้าจะมีความรักที่ดีเกณฑ์ความรักจะดีมากขึ้นจากเดิมที่เป็นอยู่
อ๋อ อืม
แล้วก็อะไรที่เป็นโรคภัยไข้เจ็บป่วยอยู่ก็จะหายจะดีขึ้นคนราศีที่ผมขอให้คะแนน100เลยคือราศี
ครับ
โอ
มังกร
ดี้มาก
เพราะว่าดาวประจำตัวเขาจรเป็นอุด คนที่จะดีเรื่องงานมากจะได้เลื่อนขั้นสูงมาก
อืม
ถ้าเป็นทหารเนี่ยโอ้โหได้เลื่อนเป็นนายพลเป็นพลเอก
อืม
ครับ
อืม
ถ้าเป็นคนถ้าทำงานได้เป็นหัวหน้าคนได้เป็นหัวหน้างานคนราศีเนี่ย
ค่ะ
เป็นคนราศีที่มีความมั่นคงหนักแน่นเขามีคนแข็งขยันทำได้ทำจริงแล้วเนี่ยความขยันเขาจะช่วยให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จได้ก็คือ
อืม
อืมค่ะ
จากดาวเสาร์ที่เป็นมหาอุดแต่ช่วงนี้เกตกุมลัคนาอาจจะล้นประสาทเสียหน่อยอาจจะเครียดๆอยู่บ้าง
อืม อ๋อ <laughs>
ก็จะหายไปช่วงนี้อาจจะพบเรื่องผีที่เส้นทางสังหรณ์บ้างเพราะเกตกุมลัคนา
ครับ ซิกเซนซิกเซนอืม
นะฮะคนราศีกุม นี่เป็นราศีดีเหมือนกันคนนี้ก็มีเกณฑ์ได้เดินทางไกลไปต่างประเทศเพราะว่า
ครับ
อ่า
ดาวประจำตัวคือราหูจรอยู่ภพสุภะ ราหูจรสุภะเนี่ยเจ้าตาได้เดินทางไปต่างประเทศมีผู้ใหญ่สนับสนุนช่วยเหลือจะมีชื่อเสียงคนราศีกุมยกอย่างง่ายๆเช่นนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเขามีลัคนาราศีกุม
อืม อืม
ค่ะ
ครับ
ดาวประจำตัวเขาก็จะดีขึ้น
อืม
นะ คนราศีมีน ราศีสุดท้ายของโลกพวกนี้จะเป็นพวกมีสองบุคลิกเก็บกดกับแสดงออก
อ๋อ
คนราศีมีนตอนนี้เนี่ยมฤตยูอ่ะกุมลัคนาอยู่ในช่วง7ปีนี้จะออกประมาณปี58 59ประมาณปี57ประมาณปี58 58เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เขาอาจจะเหนื่อยหน่อย
อืม
ช่วงตั้งแต่ผ่านที่7ปีนี้ทำอะไรไม่ค่อยเกิดผลแต่เดี๋ยวพอหลังจากพวกประมาณปี57แล้วก็จะดีขึ้น
อืม ครับ
อืมค่ะ
นะครับ
อย่างเนี้ยไอ้ที่เราดูในตัวเลขเยอะๆแบบนี้เนี่ย
ค่ะ
ใช้คืออะไรมันทำความเข้าใจมันคู่กับการต้องจำหรือว่าต้องอะไรยังไงแค่ไหน
ดาวหนึ่งดวงทายได้ 1,080 เรื่อง
โอ้
โอ้โห
คนเรามีนิสัยต่างกันถึง756นิสัย
ครับ
ผมทำการคำนวณทำการดูมาแล้วว่า
อืมฮึ
ใน 1วันเนี่ย
อ่า
มี24ชั่วโมง24ชั่วโมงเขามาขี้เป็นเนี่ยเป็นรอบรอบระวางเนี่ย108ระวาง
ครับ
เนี่ยเล็กๆๆๆเนี่ย ดังนั้นเนี่ย คนเนี่ยเกิด1วันมี108แบบนะ
โอ้
อันนั้นเอา108ไปคูณ7ก็ได้เท่าไหร่756แบบ
อืม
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 ดาวหนึ่งดวงโคจรผ่านระวาง108ระวางก็เท่ากับทายได้108 อย่าง10 ดวงก็
อืมฮึ อืม
1,080 เรื่อง
อืม
อืม
แล้วเนี่ยมันต้องใช้ศาสตร์
รายละเอียดมันเยอะเหมือนกัน
มันคือการตีความทางโหราศาสตร์จะตีความชำนาญแค่ไหน
อืม
แต่เพราะอันนี้ไม่ตีความได้เต็มร้อยมากอาจจะมีการปลีกย่อยเยอะมากมายขึ้นกับองค์ประกอบว่าดวงกำเนิดเขาเป็นไง
ค่ะ ค่ะ
อืมฮึ
จุดตั้งรับดวงเขาเป็นไงเขาลัคนาราศีอะไร
อืม
แล้วสิ่งสำคัญคือสิ่งที่สำคัญที่สุดที่ผมบรรยายคือเวลาเกิด
อืม
เพราะถ้าไม่มีเวลาเกิดโหราศาสตร์ไทยเนี่ย ทายได้ก็จริงแต่ทายไม่แม่นเท่ากับมีเวลาเกิด
อย่างเงี้ยครับเวลาถ้าดวงไม่ดีแก้ดวงได้ไหมในตามหลักโหราศาสตร์แก้ดวงได้ไหม
อืม
แก้ดวงเนี่ยนักโหราศาสตร์ถ้าเป็นระบบของเทวนิยมเขาจะไปไหว้พระไหว้นู่นไหว้นี่ไหว้เทวราเคราะห์สวดนพเคราะห์อะไรต่างๆแหละแต่ระบบผมเนี่ยผมเน้นเรื่องของระบบหนึ่งก็คือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จำไว้เลยนะครับว่าคนมีชีวิตมีจิตใจมีสังขาร เราต้องช่วยตัวเองก่อนที่เราจะให้พระที่เป็นอิฐเป็นปูนมาช่วยเรา
อืม
อืมอืม
เพราะถ้าเราไม่ช่วยตัวเองต่อให้ผู้วิเศษจากไหนมาก็ช่วยเราไม่ได้นั่นถึงบอกให้ฟังว่า
อืม ปรับตัวเอง
ถูกต้องคือถ้าเราฟังปุ๊บเราต้องปรับตัวเอง
อืม
อืม
เราต้องให้มันเกิดความ balance ในชีวิต
ไม่ใช่
อืม
ไม่ปรับตัวเองแต่ไปไหว้ขอนู่น
อ่า
ใช่
ขอนี่ไม่
ต้องออกมา
ถูกต้อง
ดวงมันไม่ได้
เตือน
บางคนอยากรวยอ่ะคนอยากรวยแต่ไม่เก็บจะรวยไหมครับความรวยเป็นเรื่องอุปโลก
เปลี่ยน เออ อืม
คนมี10 บาทใช้เงิน5 บาทเขาก็เรียกว่ารวยเพราะใช้เท่ากับที่ตัวเองมีที่ใช้พอเพียง
อืม
แต่คนมี 1,000 แต่ใช้ของ10 ล้านอย่างเงี้ยนี่ต้องประจน
อืม อืมค่ะนะก็ฟังไว้
อืม นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลที่ฟังนี่ก็เหมือนว่าเอาไว้เตือนสติตัวเอง
ใช่ครับ
ใช่แล้วก็อย่าคนที่งมงายน้องช้างเห็นไหม
นะครับ
ผมอยากจะบอกเลยครับว่า
บางคนนี่โอ้โหเชื่อมากทำอะไรก็ต้องไป
เชื่อทุกอย่าง
ดูดวงอ่ะอย่างงมงาย
ดู
อืม
อืม
ไม่ต้องเชื่ออย่างโหราศาสตร์พูดและถ้ามีการสะเดาะเคราะห์แก้กรรมคุณจำเลยว่าไม่ใช่โหราศาสตร์
ค่ะ
นั่นคือการปาหี่พูดตรงๆเลย
อ่า
อืม
เพราะฉะนั้นคุณจำได้ว่าเมื่อคุณฟังนักโหราศาสตร์พูดคุณต้องเอาสิ่งที่โหราศาสตร์ไปปฏิบัติ
ค่ะ
ไม่ต้องเชื่อแต่คุณต้องฝืนดวงให้ได้
อืม
อืม
ฝืนดวงแต่คุณจะฝืนไงถ้าคุณไม่รู้ดวงคุณก่อนว่าดวงคุณมันเป็นไง
อืม
อืม
ดังนั้นหมอให้ฟังว่าจงเชื่อในตัวเองก่อน
ค่ะ
อืม
และโหราศาสตร์เป็นเพียงแค่ลมผ่าน
อ่านะคะ
เพราะบางคนที่เชื่อมากเนาะบอกเนี่ยวันจันทร์ต้องใส่เสื้อข้างนอก
เชื่อมาก
อ่า
สีอ่อนข้างในต้องเป็นสีดำมีลายผ้าสีขาว
ใช่
เออเยอะไปนิดนึงรายละเอียดเยอะแต่ทุกๆอย่างอยู่ที่ตัว
เยอะไปนะ
ถูกต้องครับ
เอง ก็ดูดวงเอาไว้เป็นข้อมูลแล้วก็อยากจะเป็นยังไงก็ปฏิบัติ
อืม
ใช่
นะคะอย่าไปแบบงมงายมากเกินไปอ่ะสุดท้ายน้องช้างตอนนี้วางอนาคตยังไงเพิ่งขึ้นม.4 เองนะคะแต่ว่าตอนนี้เนี่ย
อ่าจะเอาดีด้านนี้เลยไหมเนี่ย
ทุ่มเทกับเรื่องนี้เยอะเลย
คือผมจะบอกว่าผมไม่อยากทำโหราศาสตร์เป็นอาชีพแต่ว่าผมเนี่ยผมมีอาชีพในฝันผมแล้วก็คือผู้พิพากษา
ค่ะ
ผู้พิพากษา
ไอ้ผู้พิพากษาแต่ว่า
อืม
โหราศาสตร์เนี่ยเราเรียนเพื่อประดับความรู้
ครับ
ค่ะ
อย่างน้อยเนี่ยคนเรียนโหราศาสตร์เนี่ยถ้าวัยเด็กเนี่ยพัฒนาการจำ
อืม
มันช่วยควบคู่การเรียนได้จริงๆนะครับ
อืม
ผมเรียนโหราศาสตร์เนี่ยการเรียนไม่ตกต่ำเลยมันเรียนคู่กันได้
อืม
อืมค่ะ
แต่ต้องแบ่งเวลาให้เป็น
ค่ะ
อืม
คนกลางคนเนี่ยหรือวัยทำงานเนี่ยถ้าเรียนโหราศาสตร์ปุ๊บเราสามารถจะวางแผนได้ว่าอย่างในที่ทำงานเนี่ยเพื่อนเป็นยังไงคนนี้เป็นไงบ้างวางแผนชีวิตได้
ครับ
ค่ะ
และเมื่อคนสูงอายุเรียนโหราศาสตร์แน่นอนครับจะเป็นคนแก่ที่มีคุณภาพเพราะอะไรเพราะจะมีคนเข้าหาเป็นที่พึ่งของลูกหลานได้ดีกว่าคุณเกษียณราชการแล้วไปนั่งเลี้ยงลูกหลานไม่มีประโยชน์
อืม อืม
น่าสนใจต่อไปก็ศาลมีคำพิพากษาว่าเนื่องจากลัคนาราหูของท่านอะไรอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ เอามาผูกกันนะอยากเข้ามหาลัยไหนคณะอะไรวางแผนหรือยังคะ
ในฝันของผมเนี่ยก็คือผมจองเลยคือธรรมศาสตร์
จองไว้แล้ว
นี่จองไว้แล้วมหาลัยของเรายินดีต้อนรับว่าที่ลูกแม่โดม
ถูกต้อง <laughs> ใช่ค่ะก็อยาก
ครับ
ครับ
เข้าคณะนิติศาสตร์ใช่ไหม
ใช่ครับ
นะคะแล้วถ้าเกิดว่าใครที่ดูอยู่ทางบ้านอยากจะให้น้องช้างดูดวงให้
ติดต่อยังไงอะไร
รับไหมหรือไม่รับยังไงบอกได้นะคะ
หรือไปหาที่ที่
คือว่าในส่วนตัวผมนะครับถ้าอยากดูผมก็ดูได้แต่ดูผมมันคือระบบวิทยาศาสตร์
ค่ะ
ครับ
ถ้าคือเวลาผมเนี่ยผมอาจจะไม่มีเวลาว่างมากแต่ว่าก็อาจจะถ้าดูดวงก็อาจจะติดต่อไม่ได้
ต้องให้น้องเรียนหนังสือก่อน
ก็อาจจะตอบได้แต่ว่าคือจะดูให้เป็นทางไปรษณีย์แทนเพราะว่าอาจจะโทรศัพท์อาจจะไม่สะดวกมากกว่า
อ๋อ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ส่งมาแล้วก็ส่งเอกสารกันไปมา
อ่าฮะ
นะครับ
อาจจะสะดวกกว่าให้น้อง
นะครับ
ได้ครับ
มีเวลาได้ดูเตรียมตัว
มันโทรมาตลอดไม่ต้องเรียนชีวิตไม่ต้องทำอะไรกันพอดี
อ่าฮะ ถ้าเกิดอยากจะดูทางไปรษณีย์นี้ก็อาจจะโทรมาบอกผมก่อนก็ได้
ค่ะ
ก็ที่เบอร์ 0895289279
ค่ะ
อ่า
528 5279
ครับ
ก็ผมจะวางแผนชีวิต แบบไม่งมงาย
อืมฮึ
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าได้ช้าก็อย่าโกรธแล้วกันเพราะว่า
อืมฮึ
ผมก็ต้องควบคู่ไปด้วยก็คือพยายามทำให้
ค่ะ
หรือไม่ก็ติดต่อผ่าน
นะคะ
spring news เดี๋ยวเราจะฝากประสานให้อีกทีหนึ่งเนาะ
โทรมา ใช่ค่ะนะคะเอาละค่ะวันนี้ขอบคุณน้องช้างมากนะคะเป็นเด็กชายหรือนายแล้วคะตอน
ครับ
เป็นนายครับ
นี้เป็นนายแล้วนะนายชัยวัฒน์สดชื่นหรือน้องช้างนั่นเองนะคะขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะแล้วเดี๋ยวไปพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้ากลับมาประเด็นต่างประเทศกีฬาแล้วก็บันเทิงค่ะ
ครับ